อ่าหลังจากวาง ไข่ ไข่ยัดไส้ ไข่ยัดไส้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับเรียบร้อยแล้วบนจานนะครับมันสวยงาม เดี๋ยวเราจะมาทำ เป็นชิ้นๆนะครับให้น่ากินขึ้น นี่ฮะมีมีดนะครับ ครับผม ได้เดียวครับ นะฮะ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ นี่ฮะ กรอบมากเลยครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นชิ้นๆเลยนะฮะ เหมือนพิซซ่าเลย <laughs> ครับเดี๋ยวเราจะมีซอสนะฮะซอส เป็นซอสต่างๆนะที่เราเตรียมไว้ว่าจะเป็นซอสของ ซอสพริกซอสมะเขือเทศนะฮะ ได้หมดนะฮะหรือเราจะเพิ่มเติมด้วยผักดิบ นะครับ ผักดิบพริกขี้หนูสดๆนะฮะ รับรองได้ อร่อยจังหู้นะฮะโดยเชฟเป้นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถ inbox กันเข้ามาได้เลยนะฮะส่งถึงที่ นะครับ ก็ตามระยะกิโลแล้วกันนะครับไกลๆก็ว่ากันไปนะฮะแต่หลายท่าน อยากจะกินก็ สั่งเข้ามานะครับไข่ยัดไส้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ โดยเชฟเป้ พิ’โลกนะครับ ดูกันไป น้ำลายไหลกันไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเติมผักเข้ามาหน่อย นะฮะแต่ตอนนี้ก็ขออนุญาตไปชิมก่อนแล้วกันนะฮะท่านใดสนใจก็ inbox เข้ามาแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ